คืออยากกินก็เอาตัวนั้นหาตัวนั้นมา มาปลูก
ครับ
นะครับ อยากทำอะไรอยากกินอะไรก็ เอามาให้ตัวเองก่อนนะครับ
ครับ
เราทำแล้วเราคิดว่ามันจะขายไม่ได้ โอกาส มันจะขายได้เองนะครับ
ครับ
อันนี้อย่าไป ทำเกษตรเชิงเดี่ยวนะครับว่าถ้าปลูกอย่างเดียวเดี๋ยวมันให้มันมีอยู่กับตัวเองหลายๆอย่างนะครับ
ครับผม ให้มันมีทุกอย่างเนาะ
มีทุกอย่างนะครับ
ครับผม
คือมีไม่
ครับ สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ วันนี้ก็มาพบกับนัดอีกเช่นเคยนะครับ กับเกษตรฟาร์มยุคใหม่นะครับ วันนี้นะครับนัดนะครับก็จะพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ มาเที่ยวชมนะครับสวนเกษตรแบบผสมผสานนะครับ อีกหนึ่งสวนนะครับที่มีความสวยงามมากๆเลยนะครับ พิกัดวันนี้นะครับ นัดนะครับก็จะพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ มาอยู่ที่บ้านปลาเขา ตำบลปลาเขา อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญอีกเช่นเคยนะครับ <coughs> ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับผม วันนี้นะครับ นัดก็จะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเที่ยวชม สวนสัมมปิ นะครับ อันนี้เป็นชื่อสวนนะครับ ก็คือเป็นชื่อสวนสัมมปินะครับ แต่ส่วนจะมีที่มาที่ไปของคำว่าสัมมปิ แบบไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวนัดนะครับ จะพา พ่อแม่พี่น้องนะครับ ไปรู้จัก คุณครูนะครับ ที่เป็นผู้ดูแลสวนแห่งนี้และเจ้าของสวนแห่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ขออนุญาต คุณครูแนะนำตัวเองนะครับ ครูชื่ออะไรครับ
ครับ คุณครูอุทัยบางเหลือนะครับ อ อยู่บ้านปลาค้าวนะครับ
ครับผม
ตำบลปลาค้าวจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
ครับผม
ก่อนอื่นนะครับ ผมขอเล่าเรื่องคำว่าสัมมปิก่อนนะครับ
ครับผม
ครับสัมมปิก็คือ อทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มาจาก สัมมปิสัมมปิมันเขียนได้สองอย่างนะ ถ้าเป็นภาษาอีสานก็จะเป็น สออัมสัม
ครับ
มะ มออะมะปออิปิ
ครับ
อันของผมนี่จะเป็นภาษาบาลีสัมไม้หันอากาศนะครับมอม้าแล้วก็มอม้าสระปินะครับ
ครับ
ก็ แปลว่าสรรพสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันนะครับ
พื้นที่ที่ครูจัดการบริหารดูแลอยู่ในพื้นที่โดยทั้งหมดนี่มีกี่ไร่ยังไงครับ
พื้นที่มีสามสิบไร่นะครับ
ครับ
ที่เป็นป่านี้อ่าสิบสามไร่นะครับ ที่เป็นป่า
ครับ
เอ่อที่เป็นพื้นที่นาก็นอกนั้นเป็นพื้นที่นาแล้วก็เป็นที่พื้นที่สระน้ำ
ครับ ครับ
อ่าที่เป็นป่านี้แต่ก่อนก็เป็นที่นานะครับ
ครับ
คือบริเวณทั้งหมดนี้เป็นที่นา
ครับ
นะครับ คือมันทำนาไม่ได้น้ำหลากเข้ามามันเอาทรายเข้ามา
ครับ
อ่าก็ทำแผงกั้นลำห้วยเอาไว้
ครับ
ห้วยตอนนี้เป็นห้วยแซวศูนย์การเรียนรู้ให้เครือข่ายป่าชุมชน
ครับ
แล้วก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ให้เครือข่ายทสม
ครับ
ทสมก็คือโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับ
ครับผม
ที่ได้รับงบประมาณจากกองทุนสิ่งแวดล้อมกระทรวง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเมื่อ
ครับ
ปีที่แล้วแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงปีปีหน้า
ครับ
นะครับ
อันนี้เป็นบ่ออะไรครับ บ่อกบ
บ่อกบบ่อเลี้ยงกบนะครับ
ครับ
ก็ เราอยากจะให้มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับให้มันคล้ายๆกับอยู่ธรรมชาติก็เลย
ครับ
ทำบ่อพลา
อื
สติกแล้วก็ขังน้ำไว้แล้วก็ล้อมรอบล้อมรอบ
ม ครับ แล้วหลักการให้อาหารล่ะครับครูครับ เราทำแบบไหนยังไงครับ
ก็เอา
เราให้บนบกเลยเหรอครับ
แผ่นกระดานวางไว้ให้บนบกให้มันมาเก็บเป็นอาหารเองเอาอาหารมาวางวางไว้ครับเราให้
ครับ
วันละหนึ่งครั้งนะครับ
ครับ
เช้าก็มาโปรยให้มันก็กินของมันเองนะครับ
อืม เราเปลี่ยนน้ำทุกกี่วันครับครูครับ
อ่า ห้าวันนะครับ ผมเปลี่ยนหรือว่าบางทีก็
ห้าวันครั้ง
สังเกตน้ำมันดำ
ครับ
เราก็เปลี่ยนนะครับ
ครับ
ก็ ตอนนี้มันเริ่มเปลี่ยนได้แล้วยังไม่ได้หาเวลาเปลี่ยนอยู่นะครับ
ครับ เอาอันนี้เราทำไมเราต้องคลุมไว้อย่างนี้ล่ะครับ
ใน ป่าที่ผมทำข้างๆนี้มันมีนก
อ๋อ
ครับนกนกเขาแมวนก
<laughs> ครับ
กระปูด
ครับ
อ่านกกระสา นะครับ
พวกนี้เขาจะมากินใช่ไหมครับ
มากินมาจิกเอา
อืม
เราก็ไม่อยากจะจับนก
ครับ
อยากจะให้นกมันอิสระ
ครับ
ครับ ก็ความมันติดมาแล้วก็
ก็ต่างคนต่างอยู่กันไป
ครับ <laughs> ให้เขาไปหากิน
<laughs> ครับ
ที่อื่นนะครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงปุ๋ยหมัก
เป็นโรงปุ๋ยนะครับ
ใช่ไหมครับ
เป็นเครือข่ายที่มาทำด้วยกันนะครับ
ครับผม
ทำแล้วก็ แบ่งๆกันไป
ครับ
ใช้นะครับ
รวมกลุ่มกันมาทำใช่ไหมครับ
รวมกลุ่มกันมาทำนะครับ
อืม
เป็นเพาะชำเหมือนกันก็รวมๆกันมาทำนะครับ
ครับผม
รวมกลุ่มกันมาทำนะครับเพราะว่าเป็นเราทำงานเป็นเครือข่ายนะครับ
ครับ พอทำแล้วเราก็แจกจ่ายกันไป
ส่วน ครับแจกจ่ายกันไปนะเพื่อที่จะไปปลูกบนพื้นที่ของตัวเองที่เป็นสมาชิกนะครับ
อืม ครับ ที่เป็นสมาชิกโคกหนองนาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอืม
ครับครับครับให้เขา ทำให้ได้ อ่าให้เขาได้เรียนรู้ในสิ่งที่ อ่า เรา อ่ามีการอบรมหรือเจ้าหน้าที่มาอบรมให้เราแล้วก็ไป เผยแพร่ให้เขาได้ทำกิจกรรม
ครับ อื
ให้
ม
ให้เป็นประโยชน์ต่อ นะครับ
ครับ
เพราะว่าการเกษตรทุกวันนี้มันต้องอาศัยความรู้ด้วยการสมัยใหม่
ครับ
นะครับหรือบางทีก็ เราก็ต่อยอดจากความรู้ประสบการณ์เก่าๆของโบราณโบราณบางทีมัน
ครับ
มันทิ้งไม่ได้ตัวเก่านะครับ
ครับ <chuckles>
ครับ
งบประมาณตอนที่เราทำแรกๆนี่ เยอะไหมครับครูครับ
ตอนแรกๆนั้น ผมใช้ของตัวเองนะครับ ใช้ตัวเอง
ครับ
อาจจะว่าก็ไม่มากนะครับ เพราะว่าทำทำไปทีละเล็กละน้อย
ครับ
ทีละปี
ครับ
ปีละ เล็กละน้อย เพราะว่าตรงนี้บริเวณ มันเป็นพื้นที่ทรายสาดเข้านาเพราะว่าพายุตั้งแต่ปี
อื ม ครับ
สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นต้นมา
ครับ
แล้วก็มันมาเข้าซ้ำซากนะครับ
ครับ
อ่า ลงตรงลำห้วยแล้วเราต้องทำ แผงกั้นแต่ว่าคันใหญ่ๆกั้น
ครับ
มันถึงทำได้เขาปรับที่ดินปรับโครงสร้างปรับอะไรไว้
ครับ อืม
ทีนี้ ก็ส่วนอื่นๆพวกพันธุ์พืชพันธุ์ อะไรที่เอามา
ครับ
ผมพยายามเอาของที่ เขาทิ้งแล้วมาชำ
ครับ
มาตับ อย่างพวกนี้นะครับ ดีปลาช่อน
ครับ
แล้วก็ดอกพุธพวกนี้นะครับ
ครับ
เอามาชำมาปักมาชำ คือเขาตัดทิ้ง
ครับ
ผมได้เปรียบหน่อยเพราะผมผมทำงานครูแต่ก่อน
ครับ
ที่โรงเรียนเขามีเขาตัดเขาแล้วก็ขนออกมา
อื
นะครับ
ม ครับผม
ที่มันมีไม้ประดับมาผสมผสานอยู่ใน ไร่นาพวกนี้ก็คือ อ่า อยากจะให้ เยาวชน
ครับ
ที่ไม่เคย มาไร่มานา
ครับ
หันมาดู ดูนา
อืม ครับผม
ไม่ใช่ว่านานานะครับมาตอนหน้าแล้งก็มีแต่ตอซางข้าวแห้งๆ
<chuckles> ครับ <chuckles>
ไม่ได้มาก็มันมี อ่า สิ่ง ดูตาม ให้มันมีอาหารตาอาหารใจ
ครับผม
ครับให้เขาดูนะครับ
ครับ
มาถ่ายรูปมาอะไร
เดี๋ยวไป ดูมุมห้องสมุด สวยๆกันนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ
ครับ
ของ
อันนี้
คุณครูนะครับ
ห้องสมุดจะมีอยู่สองห้องนะครับแต่เป็นหลังตอนนี้เป็น
ครับ
เก็บไม้เก่ามาทำให้มันเป็นร่องรอยให้เห็นร่องรอยของวัฒนธรรมที่ผมว่า
ครับ
ชีวิตวัฒนธรรมธรรมชาติ
ครับ
ไม้ ที่เขาทำประตูรั้วนะครับ
อื
แต่เขาทิ้ง
ม
นะครับ
เราก็เก็บมา
เก็บมามันสมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างเอาหมดนะครับที่เขาให้มา
ครับผม
ครับ
อืม
แล้วก็ พวกแอกพวกคาดพวกไถตอนนี้ก็เป็นรถไถเดินตามกันหมดแล้ว
ครับ
<laughs> รถไถนา
ก็คือเป็นวัฒนกรรม วัฒนธรรมสมัยเก่าเนาะ
ครับ
ครับ
ครับอันนี้เป็นห้องสมุดนะครับแล้วก็เก็บของ
อ๋อ ครับ
เก่าไว้บ้าง
ครับ
นะครับป้ายนี้ป้ายชมรมฮักแพงป่านะเจริญที่
อันนี้ชมรม
สมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรม ราชกุมารีที่พระองค์ท่านลงพระนามป้ายตัวนี้ให้
ครับผม
แล้วผมต้องรักษาเป็นอย่างดีนะครับ
ครับผม
ครับอันนี้ครับ
อันนี้นะครับ
ครับ
อ๋อครับผม
ครับ ก็เวลาไปจัดนิทรรศการที่ไหนก็จะยกไปด้วยนะครับ
ครับ
เพื่อให้
เป็นเหมือน เอ่อ ของขลัง
ครับของขลังครับ
<laughs> ครับ
หนังสือ ที่ มาวางเรียงรายอยู่ตรงนี้ก็คือ
ครับ
หนังสือที่ สมัยที่ทำงาน ก็มี เรื่องราวมีทุกสาขาวิชานะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับผม
มีทั้ง
โอ้โห
สมุดที่ในงานชาปนกิจของตำบล เรื่องราวของ
ครับ
อ่า ใครตายใครอะไรก็ผมจะมารวบรวมไว้ตรงนี้
ครับผม
สามารถที่จะมาดูได้ใน ระดับตำบล
อืม ครับผม
นะครับ
อันนี้ก็คือจะเป็น มุมด้านหลังใช่ไหมครับ
อันนี้มุมด้านหลังนะครับเป็นดู อ่า เอาไว้ดูเวลาน้ำหลาก
ครับ
<laughs> ครับ
อ๋อมันก็คือจะจะเต็มนี่ไปหมดเลยใช่ไหมครับ
เต็มไปหมดนะครับ แล้วเราก็เห็นปูปลาอะไรต่างๆเต็มหมดนะครับ
อืมเราก็เลี้ยงเลี้ยงปลาในนี้ด้วย
ครับ อ่าที่เห็นเป็น ตัวหนังสือนะเป็นข้าวเหนียวดำนะครับ
ครับผม
ข้าวเหนียวดำแล้วมาทำเป็นตัวหนังสือ ครับวิถีพอเพียงนะครับ
ครับ
อ่าส่วน รั้วตรงนั้นก็ เอากั้นปลามาให้ออกหนีเวลาน้ำหลากนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่า
ครับ
พายุจะเข้าวันไหนนะครับ
อื มครับผม
ครับ เป็นข้าวพวกนี้บริเวณนี้เป็นข้าวไอ้ ข้าวหอมแดง
ครับ
ของผมจะมีข้าวหอมแดงข้าวหอมเนนข้าวหอมมะลิ
ครับ
ข้าวเหนียวดำ แล้วก็ ข้าวเหนียวพันธุ์กขหก
ครับ อื
ทำหลายสายพันธุ์
มครับผม
ครับ ครับ
ทำแรกๆนี่ ครูมีการคาดหวังไหมครับว่ามันจะ เป็นแนวทางแบบไหนยังไงครับ
ผม
ก่อนที่จะมาออก ออกแบบได้แบบสมบูรณ์แบบขนาดนี้อย่างเงี้ยครับ
เออผมก็ไม่ไม่คาดหวังนะครับคือคาดหวังเฉพาะจากจะให้ อ่ามี ที่ พักผ่อนหย่อนใจในเวลาเราเกษียณงาน
ครับผม
เราหลังจากเรา เราไม่ไม่ได้ทำ ทำงาน
ครับ
ดูห้องนี้ครับมาทำโครงการทำ
ครับ
วิจัย คือวิทยานิพนธ์การจบของเขานั่นแหละ
ครับผม
ส่วนใหญ่มาจาก สารยา นะครับ อันนี้เป็นหนังสือที่ ได้ลงบทความ นะครับนับเป็นเกียรติอยู่ที่เขาลงให้
ครับ
ครับ อันนี้ที่ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพนะครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นภาพที่พระองค์ลงพระนามป้ายให้
อื
อันนี้ได้รายงานความเป็นมาของอำนาจเจริญให้
ม ครับผม
ให้พระองค์ท่าน ดู ครับ นี่คือเป็นตราสัญลักษณ์ชมรมนะครับส่วนใหญ่เป็นตำรับตำราสมุนไพร
ครับผม
นะครับ อันนี้เป็น เจตนาข้าน้อย
ครับผม
ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งบ่อปลากันต่อเลยนะครับ
ครับ เราเดินอ้อมมาทางนี้ครับ
ครับ อันนี้จะเป็นปลาอะไรครับที่อยู่ในนี้
ตะเพียน ปลาเนียนปลาในปลาตะเพียน
อยู่ในนี้หมดเลยใช่ไหมครับ
รวมรวมกันหมดครับ
อ๋อ
ครับ มาแล้วมัน
มาแล้ว
อิ่มแล้วไม่มาบ่
<laughs> น้ำที่นี่เราปกติเราใช้เป็นระบบน้ำอะไรครับครูครับ
อ่า สูบมาจาก ลำห้วยนะครับและนี่ที่มันมันขุ่นๆเนี่ยก็คือน้ำฝนธรรมดา
ครับผม
น้ำฝนที่ลง
ไหลลงใช่ไหมครับโอ้โห
ครับไหลลง
ปล่อยไว้เยอะไหมครับในสระนี้
อ่า เยอะอยู่นะครับ
ครับ
มันมีตัวเล็กตัวใหญ่อยู่ด้วยกัน
สระนี้ลึกกี่เมตรครับครูครับ
อ่าตอนนี้ลึกเมตรครึ่งนะครับ
เมตรครึ่งเอง
เมตรครึ่ง
เอาทำไมมันอยู่น้ำล่ะครับ
เมตรครึ่งถึงสองเมตรนี่แหละครับ อยู่ได้นานอยู่เพราะว่าเราเอามาเติมบ่อยๆถ้ามันลด
อ๋อก็คือเรามีมีที่เติม
น้ำลด ครับ
เราเติมน้ำเอา
อันนี้ปลาเนี่ยได้ตัวละ สี่ห้ากิโลนะครับ
ตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
ตัวหนึ่ง
โอ้โห
มันตัวใหญ่ ครับ
หลายปีแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
มันหลายปี
อ๋อ
ผมไม่ได้เอาขึ้นให้ดู
ส่วนนี้ทำมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับครูครับ
อ่า ช่วงที่ผมเตรียมจะเกษียณก่อนผมเกษียณอายุราชการสองปี
ครับ
สองปีกว่าๆเนี่ยแหละ
แล้วตอนนี้เกษียณมากี่ปีแล้วครับ
เกษียณมาจะเข้าปีที่สามครับ
ห้าปี
ครับห้าปี
อ๋อ
นะครับก็ทำมาเรื่อยๆนะครับ
ครับผม เอาแล้วพวก ปุ๋ยหรือว่าการดูแลนี่เราใช้เป็นพวกปุ๋ยอะไรแบบไหนอะครับ
ส่วนใหญ่ผมใช้ปุ๋ยธรรมชาติที่ผมเอามาหมักมาอะไรแล้วก็มา
ครับ
มาทำนะครับ ปุ๋ย อ่าเราซื้อ ปุ๋ยคอกมาก็คือปุ๋ยขี้ไก่
ครับผม
เอามาหมักใส่กับใบไม้ก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็ พอได้ระยะหนึ่ง คือถ้าเร็วหน่อยก็สามสิบวันแล้วก็มาใส่ต้นไม้
ครับอ๋ออันนี้เป็นอีกหนึ่งบ่อ
ครับนี่อีกหนึ่งบ่อนะครับ บ่อนี้ก็ มีเยอะเหมือนกันนะบ่อนี้เป็นบ่อน้ำจะใส
ครับ
กว่าบ่อข้างบนนะครับ
ครับ
มีเยอะอยู่นะครับ ไม่ได้เอานั้นมาโปรยให้
ครับ
<laughs> เอาอาหาร
อันนี้ก็คือเราจะเลี้ยงไว้ในกระชังด้วยใช่ไหมครับครูครับ
เลี้ยงในกระชังเพราะว่าเรามีกิจกรรมโครงการจากหน่วยงานต่างๆที่มา ขอ ใช้พื้นที่ในการฝึกอบรมนะครับ
ครับ
เพราะที่นี่เป็นศูนย์อบรมศูนย์ การเรียนรู้นะครับ
ครับผม
เพื่อที่จะเป็นอาหารแล้วมันจะจับง่ายกว่านะครับเอาขึ้นมาประกอบอาหาร
ครับ อื
คือเราเราทำไม่ไม่ขาดนะครับ
ม ครับ
เอากระสังหนึ่งขึ้นมาแล้วก็มาเอากระสังหนึ่ง ทำเรื่อยๆนะครับ
ครับ เอาเวลาเราจะจับเราทำไงครับครูครับสาธิตให้ดูหน่อย
ก็หรือ ตรงนี้ขึ้นมา
ครับ
สวิงมา ช้อนเลยนะครับ
มารอไว้ใช่ไหมครับ
ครับ ก็ดึงขึ้นมา
ครับ
ก็มาเลือกเอาถ้าจะเอาตัวใหญ่ก็ ทั้งหมดก็เอา
ครับ
นะหรือจะเอาทั้งหมดก็เอาถังมาลองแล้วแต่เรานะครับ
ก็แล้วแต่เรา <laughs> ครับ อ
อ่ามันืมันขนาดนี้ลงได้ห้าร้อยตัวนะครับ
ม ครับ
มากกว่านั้นนะครับ
โอ้สระนี้ลึกกี่เมตรครับครูครับ
อ่าตรงนี้ลึกกว่าบ่อนั้นบ่อนั้นนะตอนนี้ลึกสามอ่า ไม่ถึงสองไม่ถึงสามเมตรสองเมตรครึ่งครับ
ครับ
สองเมตรครึ่งนะครับ
อืมแล้วปลาที่เราใช้เลี้ยงในกระชังนี้เป็นส่วนมากเป็นปลาอะไรครับ
อ่าเลี้ยงกระชังนี่ปลาดุกนะครับ
ปลาดุกใช่ไหมครับ
ผมใช้ปลาดุกมันโตเร็วหน่อยเพราะว่า มันมีเครือข่ายเข้ามาบ่อยก็เลยทำให้
ครับ อืม
ต้องหาอาหาร
ชูชี
บ่อยๆ ครับ
<laughs> อืม
ก็ถ้าอยากจะเอาปลา อ่าที่อยู่นอกกระชังเราต้องล่อ
ครับ
ล่ออาหารให้มันเข้ามากระชังที่เราล่อเอาไว้แล้วก็ยกขึ้นนะครับ
ครับ
ตอนนี้เราไม่ได้ใช้
อ๋อ
อ่า แหมาจับนะครับ
ครับ
แต่เราใช้วิธีการล่อให้มันเข้ามา
แล้วเราก็ยก
ยกขึ้นนะครับจะ
เหมือนยกยอใช่ไหมครับ
ครับจะง่ายกว่านะครับ คือปลามันเข้ามากินนะครับ ตอนนี้ตัวใหญ่นะครับ
ครับ
กลุ่มนี้
หลังจากทำไปแล้วนี่ครูคิดว่าดีไหมครับ
ก็ ผมว่าอย่างน้อยๆก็เป็นตัวอย่างของ ให้กับคนที่มาดู ศึกษาดู ดูงาน
ครับ
อธิบายให้เขาเขาก็คิดอยากจะทำ
ครับ
เพราะว่า คนส่วนใหญ่ทำแต่ข้าว
ครับ
ทำแต่ข้าวไม่ทำกับข้าว
ครับ
คือปลูกข้าวอย่างเดียวแล้วก็ขายขายออกไป
แต่ว่าไม่สร้าง
ไม่สร้างที่เป็นวัตถุดิบที่เป็นอาหาร
ครับ
นะครับก็เลยทำให้
กินแต่ข้าวเปล่า
กินแต่ข้าวเปล่าก็เลย มันต้องไปซื้ออีกเหมือนเดิมนะครับ
<laughs> ครับผม
ซื้ออีกครับเดี๋ยวเรามาคิดดูว่าเงินที่เราซื้อไปนั่น มันหมด ไปเท่าไหร่นะครับ
ครับ อื
จะทำอาหารแต่ทำลาบแต่ละทีต้นหอมก็อยู่ร้านค้ามะนาวก็อยู่ร้านค้า
ม
ข้าวคั่วพริกอะไรอยู่ร้านค้าหมด
อนาคต ครูมีการวางแผนต่อไหมครับว่าจะ ไปในทิศทางไหนแบบไหนยังไง
อนาคตก็คือ ในเมื่อ อ่ามีเครือข่ายสนับสนุน
ครับ
นะครับ ผมก็อยากจะ ทำเป็นแหล่งเรียนรู้ให้มันครบวงจรมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับผม
ครบวงจรในที่นี้ก็คือ เขามานะครับนักวิชาการรองรับคือให้ เกียรติบัตรให้ใครเป็นตัวการันตีรับรองเขาว่า
ครับ
ได้มาผ่านการอบรมอยู่ที่นี่
อ
นะครับแล้วก็ไปทำต่อ
ืม ครับ
ทำต่อแล้วก็
ประกอบอาชีพ
ประกอบอาชีพเราก็ไปหา
ครับ
ดู ประเมินผลวัดผลเอาว่า เออจากการที่เขามา ดูตรงนี้
ครับ
เขาทำอะไรได้บ้างนะครับ
ครับ
อันนี้ผมผมคิดอย่างนั้นนะครับ
อืม ครับผม
ครับ
เอาประโยชน์
แล้วก็
ประโยชน์หลักๆเลยนะครับครูครับที่เรา
ประโยชน์หลักๆคือ
ที่เราทำเนี่ยเราได้ประโยชน์อะไร
ประโยชน์หลักๆที่ให้กับตัวเองนะครับก็คือ
ครับ
รายได้นะครับรายได้ของผมนี่
ครับ
มันมีมากขึ้นอยู่นะครับ
ครับ
จากการที่ หนึ่งละเป็น วิทยากร
ครับผม
อันที่สองก็คือ แม่บ้านก็ขายสินค้า
ครับ
ที่ผลผลิตคือต้นไม้
ครับ
ที่อยู่ในเรือนเพาะชำแล้วก็ ผลผลิตจากป่าก็มีพวกหน่อไม้ส้ม
ครับ
พริกดอง อะไรต่างๆมันมันมันทำให้ เราทำแล้วมันมันขายได้นะครับ
ครับผม
อย่างมันพวกนี้ ตอนแรกผมคิดว่ามันไม่มีราคานะเป็นนิยมกลุ่มของไม้ด่างธรรมดา
ครับ
แต่ที่จริงมันเป็นอาหารชั้นยอดเป็นเป็นมันห้านาที
ครับ
นะครับเอามากินได้นะครับ
ต้ม
มาส่วนใหญ่เขาปิ้งนะครับ
ครับ
เอามาปิ้งมาย่างนะครับ
อื
จะหอมนะครับ
ม สุดยอดมากเลยครับผม
ครับ
วันนี้ก่อนจะจากไปครูมีแนวคิดหรือว่าฝากถึงผู้ที่กำลังคิดจะทำเกษตรแบบนี้ไหมครับว่ามีแนวทางปฏิบัติแบบไหนยังไงบ้างครับ
ครับอขอฝากแนวคิดผู้ผู้ที่ ปฏิบัตินะครับ
ครับ
ก็ ให้ทำนะครับให้ทำสิ่งที่ตัวเอง อ่า อยากทำคือสิ่งที่ตัวเองไม่มี
ครับ
คืออยากกินก็เอาตัวนั้นหาตัวนั้นมา มาปลูก
ครับ
นะครับอยากทำอะไรอยากกินอะไรก็ เอามาให้ตัวเองก่อนนะครับ
ครับ
เสร็จแล้ว อ่ามันเหลือมันอะไรมันมากมันจะขายได้นะครับ
ครับ
ขายได้ สิ่งที่ อ่าเราทำแล้วเราคิดว่ามันจะขายไม่ได้โอกาส มันจะขายได้เองนะครับ
ครับ
อันนี้คือ สิ่งที่ เรา เราแนะนำจากสัมมปีนะครับให้ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทำหลายๆอย่าง
ครับ
อย่าไป ทำเกษตรเชิงเดี่ยวนะครับว่าถ้าปลูกอย่างเดียวเดี๋ยวมันมันไม่มี
ครับผม
มันได้ไปซื้ออย่างที่เราไม่มี
ครับ
ให้มันมีอยู่กับตัวเองหลายๆอย่างนะครับ
ให้มันมีทุกอย่างเนาะ
มีทุกอย่างนะครับ
ครับผม
คือมีไม่มากหรอกนะครับ
เอาท่านที่สนใจในการทำเกษตรหรือว่าอยากจะเข้ามาศึกษาเรียนรู้นี่สามารถเข้ามาได้ไหมครับครูครับ
เข้ามาได้ครับเข้ามาก็ ให้ติดติดต่อเข้ามาเลยนะครับ
ครับ
ครับ
มีช่องทางการติดต่อไหมครับครูครับ
มีเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ครับ
ก็เบอร์ ศูนย์แปดเก้า
ครับ
เก้าสี่เก้าสองห้าหนึ่งหกนะครับ
ครับผม
ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์เก้าแปดสี่หกสี่ห้าสามศูนย์เก้านะครับ
ครับผม
ครับ
โอเคครับวันนี้
ถ้าไม่รู้จักช่องอ่าทางเดินเข้ามามีอ่าปักหมุดอยู่นะครับปักหมุดไว้อยู่นะครับสัมมปินะครับ
ครับ อ๋อ ก็คือมาตาม Google ได้เลย
ครับครับมาเลยนะครับ
โอ้สุดยอดครับผม
ก็เข้ามาได้เลยนะครับแต่ ยัง ยังไม่ อ่า ก็โอกาสที่ เราจะพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้สมบูรณ์ก็ จะทำให้ดีที่สุด เพราะว่า
ครับ
กำลังมีคน หรือหน่วยงานเข้ามาสนับสนุนอยู่นะครับ ก็เลย
ครับผม
ขอขอบคุณหน่วยงานเหล่านั้นนะครับ ที่มาช่วยงานของสมปีนะครับ
ครับ ครับ
ขอบพระคุณมากๆนะครับ
ครับผม โอเคครับ
ครับ ครับ
วันนี้นะครับนัดนะครับ ก่อนจะจากไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ ที่ติดตามรับชมรายการเกษตรฟาร์มยุคใหม่นะครับ ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่านัดนะครับ จะพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ ไปเยี่ยมชมที่สวนไหนต่อนะครับ วันนี้ก่อนจะจากไปนะครับ ก็ต้องขอฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้นัดด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้นัดนะครับ พาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ ไปเที่ยวชมที่สวนไหนต่อ วันนี้นะครับ นัดกับครูอุทัยนะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ สวัสดีครับครูครับ
สวัสดีครับ ครับครับ